เฮแบร์ตี้ดีใจหลังพาทีมเก็บชัยพร้อมเผยควรยิงได้เยอะกว่านี้ ลูกเดียวไม่พอ เฮแบร์ตี้ เฟอร์นันเดส กองหน้าของทรูแบงค็อกยูไนเต็ด เผยหลังเกมที่คว้าชัย เราพยายามทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป้าหมายที่อยากจะเป็นแชมป์ แล้วก็หวังรักษาฟอร์มที่ดีต่อเนื่องให้ได้ ทั้งเกมรุกและเกมรับ เพื่อเป้าหมายคือชนะไปด้วยกัน หลังจากที่จบเกมศึกรีโวไทยลีก นัดเปิดสนาม ก่อนที่จะเป็นแข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดจะเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่า เอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปได้ สองต่อศูนย์ ล่าสุด ผู้ทำประตูในเกมดังกล่าว อย่างเฮแบร์ตี้ เฟอร์นันเดส ได้เผยความรู้สึกหลังสามารถช่วยทีมประเดิมคว้า สาม แต้มแรกได้ ตั้งแต่นัดเปิดสนามในวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ที่สนามทรูสเตเดียม โดยเฮแบร์ตี้ เฟอร์นันเดส ดาวยิงตลอดกาลของไทยลีกของพลพรรคแข้งเทพ เผยหลังจบเกมที่เอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไว้ว่า ก็ดีใจกับผลชัยชนะการเล่นวันนี้ จริงๆคิดว่าทำได้มากกว่าหนึ่งประตู แต่ก็ดีใจกับชัยชนะครับยังทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะปิดฤดูกาลหรือพรีซีซั่น ได้มีการฝึกซ้อมเพิ่มเติม และทีมฟิตเนสค่อนข้างดีด้วยครับ เป้าหมายแน่นอนก็ต้องเป็นแชมป์ให้ได้ ก็หวังว่าจะรักษาฟอร์มต่อเนื่องให้ได้ดี
ทีม
ช่วยกันรุก ช่วยกันรับ
ก็
อยากให้แฟนบอลคอยเชื่อมั่นในทีมของพวกเรา อย่ายอมแพ้ในทีมของเรา แล้วก็ชนะไปด้วยกัน เฮเบอร์ตี้กล่าวทิ้งท้าย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นัดถัดไปของแข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดจะออกไปเยือนพบกับพญาไก่ชน หนองบัวพิชยา เอฟซี ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ สนามพิชยาสเตเดียม